ครับพ่อแม่พี่น้องมาหอดเฮียนแล้วบัดที่นี่ มาหอดเฮียนแล้วก็มาเบิ่งว่าได้หยังแหน่พี่น้องเอ้ย ทางพุ่นร้านก็กระดังไฟเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันพี่น้องแม่คอมอน หาจอบมันตะคอมเมนต์เนาะเจ้าน่ะ
โอ้ยถ้าบ่ฮู้หยังก็อย่าปากเป็นหลายกูก็เบิ่งเฟซกูอยู่ดี
เอาเบิ่งเฟซบ่ได้มีหลักฐาน
ๆนี่เด้
เออเบิ่งเฟซดีๆพี่น้อง
เบิ่งเฟซผู้นั้นเฟซผู้นี้ ได้ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์
จักแล้ว ข้อยก็นึกว่าข้าไปหาเบิ่งแต่ช่องแข
ช่องแชร์บ่ต้องเบิ่งมันดอก แม่อ้าปากเห็นลิ้นไก่พวกมัน
<laughs>
บ่จำเป็นดอก คือเฮาเฮ็ดคลิปนี่มันก็มาจอบ มันก็เอาไปเว้า
เออ
มันก็ว่าข่อยจอบของมัน มันจอบของข่อย
เออเอาต่างคนต่างจอบ
แต่กูบ่ได้จอบชูดูปานนั้นหรอกกูบ่ได้มีเวลา
เอามานี่ให้เฮ็ดให้เขามาจอบเฮาก็ได้เฮาได้หยังเนี่ยคลิปนี่
ได้ปลาดุกนี่เด้นี่ สิต้มนี่ต้มป่นปลาดุกนี่เห็นบ่ สิป่นปลาเด้อพี่น้องปลาดุกเหลืองเอ้ยห้อยเลย
อันนี้
หัวสิงไข่นี่5 บาทมึงเนี่ยนี่
งามเนาะ
หมูแห้ง
แห้งของชอบ
จีกินกับข้าว ผักกระเดาตัวยามนี่พี่น้อง ลวก ลวกกินกับป่น
ได้หยังอีก
อันนี้ขนมเด้อคิงเด้อมากินเด้อขนมนี่ขนมครกขนมเค้กนี่สาวซื้อมาให้กินนี่ ขนม ขนมปากหม้อปากแม่ก็ว่าไปข้อยก็เอิ้นบ่เป็นดอก อร่อยนะเจ้านี่นะ กินโลดแล้วก็ได้เฮ็ดนี่เอาไว้จีตำแจ่วพี่น้อง แล้วก็ไปซื้อข้าวอีกแล้วข้าวเบิด ข้าวบ่เบิดดอกซื้อนุนไว้บ่ให้มันเบิด
ขอในเงี้ยนเหมือนกับซ้ำตายเลยคน
แม่นแหละบ่ได้ได้
โอเคพี่น้อง วันนี้ก็ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันเนาะ
ต้มปลาดุกป่นน่ะ
โอเคใส่กินขนมโชว์ดู
ดูแซ่บบ่
กินยังอีกปัจจุบัน
กินขนมซื้อขนมมาแล้วก็กิน ถ้าอยากก็กินนี่เด็ สิมาหวงอหย่างเรากิน มากินคิงมากินขนม
ใส่กินเนี่ย
ขนมครก
ขนมครกขนมสาก
กินโลด
มีแต่ขนมผู้หญิงเนาะ บ่ขนมผู้ชายบ่มี
ของผู้ชายก็ต้องเป็นซูเปอร์แมน
เข้าใจว่าเอาว่าหน้าความหมายวางไหนมันเอา อันนี้คือขนมผู้หญิงนะ รู้ไหม เข้าใจยัง คืออะไรเอาลิลลี่เอาคืออะไรเอา
คือฮีกูนี่แหละ
ถ้าขนมตากเนาะอันนี้เป็นของผู้ชาย
มันเอาขนม
อันนี้เขาเรียกปลาดุกนาบ่ล่ะปลาดุกอุ้ย
ลูกพันธุ์ผู้เรื่องเลย อันนี้เอาไปข่าวช่องฟิตเด้อกุ้งกับอีหยังวะกับกระปู กุ้งกับอีปูเด้อนี่ บ่ได้โปะน้ำแข็งนะ
อันนี้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่บอกก็ลืม กุ้งพี่น้องกุ้ง
บ่ต้องรีวิวดอกไว้หั่นละ
เออ
อยากรีวิวเพียงเอาเป็นว่ากุ้งกับปูซ้ำนั่นแหละ ต้องอยากอ้างดอก
กุ้งกับปู
ไปติดหนี้มาเบิดหั่นละนี่บ่มีเงิน ไปดาวมา
น้ำนี่คือน้ำอะไร ขอกินหน่อย
เขาก็ไปดาว เปอร์เซ็นต์มาเบิด เครดิตดี เซ็นอยู่ตลาดก็ได้
ลิลลี่
มันยังมาสะกิดเนี่ย
ขนมติดขาเจ้า ไม่ได้สะกิด แค่ขนม
เฮ็ดขนมหรือเอาหยังมาเช็ดขาข่อย
ขนมติดขาเจ้า
เอาถุงไปใส่ช่องฟรีซเด้อ เห็ดนี่ก็เอาไปเก็บ มื้อแลงสิจี่ป่น
แซ่บน้ำแซ่บ
เห็ดเฟืองโล 120 เลยค่ะ ซื้อครึ่งโลพอ ไว้
อ้วนจี่ป่น ร้านข่อย เอาพี่น้องจัดการแนวกินกันเนาะ เอาพี่น้อง ต้มปลา ป่นกินกันบัดทีนี้
ว้าย ว้าย
ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแดก ข่อยก็เฮ็ดซอยน้าสาว เอาปลาลงแล้วบ่แม่
แล้ว ต้มไว้มันเปื่อย
โอเค อันนี้ก็ปลาลงไปแล้วพี่น้องครับ เอาปลาลงไปแล้ว ฟดแล้ว
ในถุง ใส่ถุงแล้วก็เอาถ้วยตั้ง เอาใส่ถ้วยตั้งไป เทใส่แล้วเอาถ้วยตั้งเขาไปตั้งไว้ในช่องฟรีซเด้อ ใส่ช่องฟรีซไปเลย ก็จังอ่อมเลยจังเอามาอ่อม ปลาดุกคั่วไว้พี่น้อง ขังไว้ซังมันกัดกัน มันนั่นเนียงมันปักกันแล้วมันตะขี้เดียดมันเป็นแผล ตัวที่เหลือคั่วไว้อ่อมไว้แกงไว้ผัดเผ็ดก็ได้ เอาถ้วยตั้งแล้วเอาเข้าไปตั้งในช่องฟรีซ จังบ่เปื้อนตู้เย็น พ่อใหญ่จะเป็นบ้ามาหาหดผักอย่างงามนี่
ทำอะไรคุณลิลลี่
เอาผักไปล้าง
เอาผักไปล้างพี่น้องครับ พี่น้อง กันสิเฮ็ดแล้วเด้อบัดที่นี่ เพิ่นสิจัดแล้วพี่น้องครับ ต้มสุกแล้ว ข้อยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดคลิปเพิ่นบ่ได้ป่นสีกเลยเพิ่นกินสีกเป็นโตเลยเด้ เอาจังซี่แหละเป็นโตวางเรียงกันกินพูดพูดพูดเลยเป็นตาแซ่บแฮง สาวมลเราสิมาทำการ ปีนี้ก็เอามาจากข้างเฮาเองนะพี่น้องต้นของเฮา สาวมลเราไปตัดมาสุดพอดี เนื้อเพิ่นงามเนาะ ต้มเปื่อยๆ เอาเนื้อมา ทำการป่นกินกัน มันๆเลยพี่น้อง ตอนเฮาทำการแล่มันนะไขมันมันโอ้ มับเข้าให้พี่น้องครับ
แซ่บ
อยู่ทางพุ่นจะเฮ็ดหยังกัน
คั่วผักกะเดา
ทางพุ่นคั่วผักกะเดาเด้อพี่น้องเด้อ
ลวก
ลวกผักกะเดา ข้อยก็ลืมข้าวว่าสิว่าลวกแล้วมันต้องออกคั่วเพราะว่าเมื่อเช้าข้อยเฮ็ดคั่วไก่แล้วมันก็เลยหลงปาก เมื่อเช้าเฮ็ดคั่วไก่เด้มันเลยหลงปากว่าคั่ว ลวกผักกะเดา จักโตสองโตเนาะ โตก็ได้หลายให้เงิน อันนี้ก็ขนมมันนั้น
คนจะกินป่นปลา จมแต่เมื่อวาน ปลาดุกนี่ละแซ่บที่สุด เนื้อมันหวาน ปลาดุกปลาดุก เขาเรียกในน้ำโค้งอันนี้ค่ะ
เนื้อมันสวย เบิ่งเนื้อมันพี่น้อง ยังอุยหุยเลย
กลางบ่ล่ะ
ให้น้องเอาแล้วเนื้อก่อนพี่น้อง เขาว่าอิ่มก่อนพอดีแหละพี่น้องสิมาตักกิน ตักกินไปนำงับงับไปนำมึงดูพี่น้อง บ่ได้ป่นดอกเขาว่านะ
เฝ้าไปใส่ ก็บ่ได้ให้หิวปานนั้นเนาะ กินยำได้ก็ต้องกิน
ผักกะเดาน้ำแห้งมาน่ะเบิ่งดู
คนไม่ค่อยนั่ง
ไปเปลี่ยนน้ำก่อน
ร้านก็จะไปเปลี่ยนน้ำ ได้ไปเงินเหรอ โอเค
เห็นอะไรมันลืม
ป่นนั่นแหละ ใส่นี่เข้าไป ผักกระเดามาแล้ว หัวปีด้วย วันนี้มันก็ใส่แป้งนัวไปก่อนพี่น้อง พริกเข้าไป ใส่พริกเข้าไปแล้วก็น้ำปลาใส่ยัง
ไม่ต้องใส่สากหรอก คนๆมันก็เละแล้ว
ทิมรู้บัดทีนี่
แซ่บแล้ว พอดี
ลวกกระเดาคนพี่น้อง สุดยอด ตักใส่ถ้วยบัดทีนี้
นี่คือป่นปลาดุก
สุดยอดเมนู